สับเป็นโดด อ๋อไมตี้เอ็กนะครับ อ่ะสวัสดีนะครับ ฮะ เอา เดี๋ยวจะพาซิ่งกันนะครับ เอ้ยพี่ทำไมรถดังกันเนี่ย ทำไมมันดังกันเนี่ย โอ้มันสูบเดียว <laughs> โอ้ พาซิ่งเลยป่ะ จะพาซิ่ง
แรงแน่ไร
นึกว่าจะดังเหมือนรถยนต์ทำไมดังกันเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอด อันนี้มีกี่เกียร์พี่
ตัวนี้5
5เกียร์ คัสซีของอะไรครับ
ตัวนี้แทนซีไมตี้
ไมตี้เอ็ก โอ้ ไมตี้เอ็กอีกแล้ว power หรือเยอะพี่เยอะต้องเยอะหนักๆเลย <laughs> อ๋อ ไมตี้เอ็กนะครับ มีไมตี้เอ็กท่อดังละคันเก่า
คนมัน
โอ้สุดยอด เท่มากไปพี่พาผมไปล่อนหน่อย ขึ้นเลยเหรอ โอเคพี่ออกมาหน่อยเดี๋ยว เฮ้ย สับเป็นโดด อ๋อไมตี้เอ็กนะครับ All New Mighty X 2 Mighty X 2023 <laughs> ไปเลยทีมงาน
ยังนะ ไอ้ละยาง
อ้อมหมู่บ้านนี่แหละพี่ อ๋อ โอ้ไม่ประดักกันเลยอะ มากระชักกิจนะครับ โอ้ นี่ โอ้ โอ้เร็วมากเลยอ่ะ 60ได้แน่นอนนะครับ โอ้สุดยอด เฮ้ยทางแยก โอ้ สุดยอด โอ้ แรงมากนะท่านผู้ชม ออกไปจะเต็ม ใส่ได้กี่ตันพี่เองเนี่ย ใส่ได้กี่ตันเนี่ยมันเนี่ย 3 ตันเลยเหรอ ทำไมมันได้เยอะจังไง
ก็มันเป็นข้อใหญ่เนอะ
เหรอ โอ้ นิดเดียวละ 3 ตันเลยอ่ะ
ทำสนุกไหมพี่
โอ้ แยกแยก
พอได้อยู่เนาะ
โอ้
ต้องเอาไปรับสาวๆนะ
จุดรับซื้อยางช่วย ป่ายางนะครับ โอ้ เร็วมากเลยอ่ะ โอ้
ไปไหนกันครับ
กลับเลยพี่ กลับเลยครับ เข้าซอยไหน
เขาเยอะ
เขาเยอะ เข้าซอยไหน ซอยนี้เหรอ โอเค ซอยเดิม
ไฟเลี้ยวไฟอะไรมีหมดใช่ไหมนี่
โอ้ มีลูกระนาดด้วย พี่โดดข้ามเลยไม่ได้เหรอ <laughs> เอ้ย เออ นิ่มอ่ะ เออ โอ้ หลังหมอบกันหมดเลยอ่ะ